ครับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ เราจะมาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมร้านค้าครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา ว่าเขาจะขายแอลกอฮอล์ให้กับวัยรุ่นที่อายุไม่ถึงเกณฑ์หรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะมีวัยรุ่นหน้าม้าของเราเนี่ยที่อยู่นอกพื้นที่เข้าไปล่อซื้อนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่า เขาจะขายหรือไม่ขายนะครับ อย่างเช่น ร้านด้านซ้ายมือข้างหน้านี่ครับเป็นเป้าหมายหนึ่งของเราเหมือนกันนะครับ โดยที่เราเลือก ที่จะใช้กลุ่มเป้าหมายแถวนี้เพราะว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะอยู่ไกลตัวเมืองนะครับ แต่ว่าก็มีวัยรุ่น ที่อยู่แถวนี้เยอะเหมือนกัน นะครับ แล้ว การที่มันอยู่ไกลตัวเมืองเนี่ย มาตรการ การบังคับใช้อะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่จะหละหลวมนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยจะเข้ามาตรวจสอบกันนะครับ
เอาซื้อลีโอขวดหนึ่งครับลีโอครับ
เปิดเลยไหมคะ เปิดไหม
ไม่ต้องเปิดครับไม่ต้องเปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่เอาถุงเหรอคะ
อ๋อไม่ไม่ต้องเอาถุงครับ
ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุไว้ว่า ตามมาตราที่ ยี่สิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ โดยโทษของการฝ่าฝืนตามมาตราที่ สี่สิบ ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยฝ่าฝืนมาตราที่ ยี่สิบเก้า หรือมาตราที่ สามสิบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอาลีโอขวดหนึ่งครับ
อาริโอขวดหนึ่ง
มีเป็นวุ้นไหมฮะเอาแบบวุ้นๆหน่อยฮะ
เดินไปดูดิ
ได้ฮะได้ฮะ ครับขอบมากครับ ลุงครับซื้อเหล้าหน่อยครับ
เอาเหล้าอะไร
ครับ ลีโอครับลีโอ
เอากี่ขวด
ครับ
เป็นกระป๋องเหรอ
ครับ
กระป๋องเหรอ
ขวดครับขวด ครับขวดเดียวครับขวดเดียว ครับ มัน ซื้อของไหนครับ ซื้อของไหนฮะ
เออซื้อเอาอะไร
เอาเอาลีโอขวดหนึ่งอะฮะ มีลีโอเป็นขวดไหมฮะ
อะไรฮะ
ลีโอครับ
ลีโอเป็นขวด
ครับเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
คราวนี้ เราจะลงพื้นที่สำรวจกันอีกรอบ แต่ครั้งนี้จะเป็นการไปเพื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า ทางร้าน จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเด็กวัยรุ่นที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีหรือเปล่า
สวัสดีครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเออเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่ วัยที่มาซื้อเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แอลกอฮอล์นี่น่าจะเป็นประมาณสี่สิบขึ้นนะก็มีวัยรุ่นบ้างประปรายแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าพวกนี้ไม่ค่อยมีอำนาจซื้อมันเงินมันสูงไง
อ๋อครับผมแล้วมันแถบนี้มีมีแบบซื้อแอลกอฮอล์บ้างไหมครับแบบอายุไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
เออ ไม่ค่อยเจอนะ
อ๋อไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับ
จ้าส่วนมากจะ
แต่มีมีมาซื้อบ้างไหมครับ
นานๆมาครั้ง
อ๋อ
อืมอืม
อยากรู้ว่าเด็ก แถวนี้เขาดื่มอะไร
หมายถึงเด็กเด็กวัยรุ่นพวก
ใช่ที่ที่อายุไม่ถึงอะไรเงี้ยครับมามาซื้อบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อ บางทีพ่อแม่ใช้มาซื้อแต่ว่ามันก็นานๆครั้งนะคะถามว่าถ้ามาเป็นขาประจำเหมือนที่ว่าเออตกเย็นมาอะไรเงี้ยคงไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ
อืม
คือส่วนใหญ่คือถ้าพ่อแม่ฝากมาซื้อก็ก็ขายอ๋อแต่คือตัวเด็กอาจไม่ได้ดื่มเอง
อืมใช่ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ก็คืออาจจะเป็นอ่าลักษณะว่าวัยรุ่นแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักษณะมัธยมอะไรแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันมันอยู่มปลายหรือมต้นอะไรเงี้ยก็คือเขาตัวโตแล้วไงโตแล้วเราก็คิดว่าเออเขาน่าจะอายุถึงแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยไม่ขายแล้วค่ะอย่างนี้ใครจะมาเจอไม่ขายอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนี้ไม่ขาย <laughs> ไม่ขายแน่นอนใช่
ประมาณแปดเก้าขวบสิบขวบเงี้ยเราก็ไม่ขายอยู่แล้วเพราะว่าเขาคงไม่ใช้มาซื้อเราอย่างหนึ่งคือเขาก็คงกลัวแตกอะแหละ
อ๋อ
เออ <laughs> เออถือไม่ไหวอะไรทำนองนั้นแล้วก็มันไม่ใช่คนกินเองด้วยไงเออ
อ๋อเด็กเด็กถือไม่ไหวอย่างนี้ <laughs> ครับผมอ๋อพวก
พวกแอลกอฮอล์ก็จะมีพวกวัยนี่แหละวัยออกสวนวัยนี่แหละ
อ๋อ
ฮะแล้วก็ยี่สิบปีขึ้นไปอะฮะเพราะว่าสิบแปดปีเขาห้ามอยู่แล้ว
เหมือนกัน อ่าแล้ว อ๋อ อ๋อแล้วแล้วมีพวกวัยรุ่น มาซื้ออะไรบ้างไหมครับ
มันจะมีวัยรุ่นก็จะมีพวก
แบบอายุ
สิบสิบแปดปีขึ้นไปไอ้พวกอายุต่ำๆก็ไม่กล้ามาซื้อหรอกเพราะว่ากฎหมายมันติดไว้อยู่แล้วอ๋อก็ติดไว้ฮะ
อ๋อแต่คือเด็กเด็กอายุไม่ถึงนี่ไม่
ฮะฮะ เขาก็คือขายให้ไม่ได้พวกบุหรี่บุหรี่ก็ขายให้ไม่
อ๋อเคยไปขายไหมครับแบบ
ไม่ไม่มีแต่เคยมาแต่ไม่เคยแต่ไม่เคยขายให้
อ๋อไม่ขาย
เคยมา
ของผม
เพราะกฎหมายเขาติดไว้อยู่แล้ว <laughs> ครับผม
อ๋อฮะฮะ แต่เด็กที่อายุไม่ถึงนี่ไม่ขายเลย
ฮะอายุมาถึงนี่มัน
แล้วใช้เวลาเช็คเขานี่เช็คยังไงครับดูแค่ลักษณะ
คือคือคนพื้นที่ฮะคนพื้นที่คือเด็กพื้นที่เรารู้จักแต่ถ้าแต่ถ้าเด็กต่างถิ่นก็ไม่มาหรอกฮะเพราะเขาติดไว้ข้างหน้าบ้านแล้วว่า
กายภาพอ๋อรู้จักกันอ๋อไม่ได้ไม่ถึงขั้นตนจัก อ๋อ อ๋อ
ต่ำสิบแปดปีเหล้าบุหรี่อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมครับครับ
เออส่วนใหญ่ลูกค้านี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เมียก็ วันนี้กินก็ สี่สิบกว่ามั้งที่ซื้อเบียร์นะ
สี่สิบกว่าที่ซื้อแล้วมีวัยรุ่นแบบวัยผมแบบนักศึกษา
ช่วงเนี้ยนะ รุ่นรุ่นรุ่นไม่ค่อยไม่ค่อยกินไม่กิน
อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยกินวัยรุ่นไม่ค่อยกิน
อ๋อนักศึกษาไม่ค่อยดื่ม
มีแต่บุหรี่อะเด็กวัยรุ่นอ่ะ
อ๋อแล้วเราเรามีแบบเด็กมอต้นแบบเฮลเฮล มาซื้อไหมครับ
บุหรี่มวนสองมวน
อ๋อแต่แต่เบียร์นี่ไม่ดื่ม
เบียร์ไม่ไม่เลยที่บันปัดไม่ไม่
ถ้าเขาซื้อนี่ขายแบบไม่นะครับ
เด็กไม่ขายคือวัยรุ่นแล้วโตเลยแล้ว
เด็กไม่ขาย อ๋อต้องต้องยี่สิบขึ้นไป
อืม
ต่อให้ซื้อป้าก็ไม่ขาย
อืม
ใช่ไหมครับอ๋อ
วัยรุ่นขายแล้ว
แต่เด็กเล็กมอต้น
เด็กเล็กไม่ขายไม่ขาย
คือมอต้นนี่ก็โตแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น
ไม่ซื้อไม่ซื้อรู้อยู่
อ๋อไม่ซื้อไม่ซื้อถ้าเขาซื้อป้าจะตรวจบัตรครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายเด็ดขาด
ไม่มีบอกบอกไม่ขายเขาก็ไม่ไม่ไม่ขาย
ไม่ขาย
ที่คนโตฝากมาซื้อบอกป้าไม่ขายป้าไม่เสี่ยงตำรวจบอกเขา
อ๋อครับผม
อายุเยอะๆอ่าเด็กๆไม่กินหรอกเด็กๆเราก็ไม่ขายด้วย
เยอะๆเลยใช่ไหมครับแบบสี่สิบ อ๋อคือป้าไม่ขายเลยเด็กไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย ไม่ขายเราไม่ขาย
เพราะว่าตามกฎหมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตามกฎหมายเป๊ะๆเลย
สี่สิบขึ้นไปใช่ไหมครับ
นั่นแหละสามสิบสี่สิบขึ้นไป
อายุเด็กๆนี่
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไม่กินหรอก
ป้าไม่ขายเลยขาด ถ้ามีป้า
ไม่ได้ขาย
ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
ไม่ค่อยมีวัยรุ่นมาซื้อใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าเหล้าเนี่ยวัยรุ่นจะไม่ค่อยมี
ที่ อืมแล้วแต่ที่อายุไม่ถึงอะครับแบบไม่ถึง
อายุไม่ถึงนี่ไม่ค่อยมีนะ
อืมไม่ไม่ ต่อให้มีลุงก็ไม่ขาย
ถ้า ถ้าเราเราบางทีเด็กนักเรียนมาซื้อบอกเฮ้ย มึงซื้อออกจากนี่ไปมึงก็ต้องโดนจับแล้วก็ขู่มันเนี่ย
อ๋ออายุไม่ถึงไม่ขายเลยใช่ไหมครับ
อืมไม่ค่อยอยากขายหรอกพวกนี้เขาสั่งไว้ไอเราก็เป็น
อ๋อมีกฎหมาย
ไอเราก็เป็นกรรมการศึกษาโรงเรียนสองโรงเรียนอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ช่วยช่วยกันสอดส่องถ้าสมมติเขาบอกเขายืนยันว่าเขาซื้อได้ลุงจะขายแบบขอดูบัตรอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ต้องช่วยเขา ไม่ได้ส่วนมากจะไม่ได้ขอเดี๋ยวเขาก็จะหาว่า
แบบแบบผมอายุถึงผมอายุถึงอะไรเงี้ยแต่แต่ลุงดูว่าไม่ถึง
แต่ส่วนมากเราเราจะไม่ได้ไม่ได้ค่อยได้อ้างสิทธิ์เขาอะเดี๋ยวก็จะหาว่าเอ๊ะ ไอ้ห่าเราก็โตแล้วอะไรอย่างงี้มาเขาจะพูดได้เดี๋ยวเกิดพ่อแม่เขารู้เงี้ยใช่ไหม อ้าวทำไมวะไอ้ห่าใช้ลูกมาซื้อซื้อไม่ได้เงี้ยคนเรามันจิตใจไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วสรุปก็คือลุงขาย
ไม่ ขายเหมือนกัน
อ๋อก็ขายก็มีขายบ้าง
อืม ก็มีขายเพราะว่าเราเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นประธานชุมชนมา
อ๋อ
เดี๋ยวคนก็จะหาว่าเอ๊ะไอ้ห่าพอมึง
อ๋อแค่นี้
มีตำแหน่งหน้าที่ทำไม ใหญ่โตอะไรอย่างงี้มาเราต้องคิดถึงตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม
ใช่ไหม
และในประเทศไทย ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ไม่ใช่แค่ร้านขายของชำ ยังมีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับวัยรุ่นที่อายุไม่ถึงเกณฑ์อยู่อีกมากมาย โดยไม่มีการตรวจขันของเจ้าหน้าที่ของรัฐมากนัก นี่ก็อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นไทยในปัจจุบันที่มีพฤติกรรมแย่ลง มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ขายอยู่แล้ว ครับ ครับ ครับ
อะไรนะ
ครับ ไปขายครับอ๋อ
ถ้าคนโตมาซื้อฉันอาจจะขายแล้วเด็กๆ
ครับ